สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ สวัสดียามเช้าๆเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็วันศุกร์แล้วค่ะ ค่ะแอดก็จะเอาแนวทางมาให้ FC ได้ติดตามเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยค่ะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นเด่น9เซียน เด่น7เซียน แล้วก็สรุปเลขเด่นรวมเซียนเนาะ แล้วก็จะมีแนวทางของเซียนทั้งเจ็ดเนาะ แล้วก็จะมีของ อ.น้อย ตาบรรทัดนะคะ ในคลิปนี้ แนวทางของเจ็ดเซียนก็จะมีของเจ๊ตาพารวย เจ๊ปากแดง ช.ชัยชาญ อ.เพชร ล็อกเทียน ล็อกอุดร ล็อกหนองบัวนะคะ สำหรับในคลิปนี้เนาะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับทุกๆท่านค่ะ ที่เขามาติดตาม ที่เขามากดไลค์กดแชร์ให้แอดเนาะ แล้วก็เป็นกำลังแรงใจทางช่องของแอด ฝากช่องน้อยๆอีกจากหนึ่งช่องเนาะ สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามา อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะ แล้วก็แนวทางของทุกๆเซียนค่ะ ที่ให้มาในทุกๆครั้ง แล้วก็ทุกๆคลิปที่ผ่านมาก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อ สำหรับแนวทางที่ให้มา แนวทางดีๆเนาะ มาตามต่อนะคะ แนวทางเด่น 9เซียนค่ะ เด่น 9เซียน เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาเข้าตัวรองเนาะ สำหรับเลขเด่น เด่นตัวรอง 4 กับ 6 แล้วก็จับคู่ชนที่ 64 เข้าที่ 64 ตรงๆนะคะ กับแนวทางเลขคู่ชนกันหลายที่สุดเนาะ ตามต่อแนวทางค่ะ สำหรับเลขเด่นรวมเซียนของเด่น 9เซียนเนาะ เลขเด่นงวดนี้เด่นที่ 8 ค่ะ รองที่ 5 กับ 6 จับคู่ชนที่ 83 58 97 51 แล้วก็ 73 ค่ะ สำหรับเด่น 9เซียน แคปหน้าจอเนาะค่ะ ไปต่อเนาะ ต่อที่เด่น 7เซียนค่ะ เด่น 7เซียน เด่นไม่เข้าเนาะ รองกะบ่มา จับคู่ชนกะบ่มีเนาะค่ะ ไปต่อค่ะ มื้อนี้ 2 ทุ่มครึ่ง สำหรับเด่น 7เซียนกับลาวพัฒนา เลขเด่นวันนี้เด่นที่ 2 กับ 5 ค่ะ จับคู่ชนที่ 52 53 26 25 แล้วก็ 95 ค่ะ ของเด่น 7เซียนเนาะค่ะ ต่อที่ลาวพัฒนาของเด่นเดินดี รวมเซียนทุกสำนักเนาะ เข้าแต่ตัวเด่นค่ะ เด่นที่ 6 เด่นที่ 6 มาหลัก 10เนาะ 10 ทั้งบนทั้งล่าง จับคู่ชนบ่มีนะคะ จับคู่ชนไม่ผ่าน ไปต่อค่ะ แนวทางรวมเซียน รวมเซียนเลขเด่นทุกสำนักเนาะค่ะ เด่นเดินดีรวมเซียนวันนี้เด่นที่5 6 7 8ค่ะ5 6 7 8จับคู่ชนที่56 59 52 71 75แล้วก็83ค่ะ เด่นรวมเซียน ต่อที่ของล็อคอุดรค่ะ2งวดติดแล้วค่ะพี่ๆ FC มีผู้ใดเฮงปังไปกับล็อคอุดรบ่มีใครตามไหมผู้ใดที่จับตามองบ่ผู้ใดที่รักเดียวใจเดียวกับเพิ่นบ่แนวทางของล็อคอุดรเข้าตัวเน้นตัวจอค่ะ ตรงๆเนาะสำหรับ64งวดนี้ก็เป็นงวดที่2ที่เข้าเนาะงวดที่ผ่านมาเข้าตัวเบิ้ลค่ะ เบิ้ล55แนวทางค่ำคืนนี้ค่ะสำหรับสายวิ่งรูดเด่นบนล่างของล็อคอุดรให้เด่นที่8ค่ะรองที่5ค่ะงวดนี้2ตัวให้ที่85 84 53 52เน้นที่85กับ52ค่ะ เบิ้ลที่88กับ55 3ตัวให้ที่853 584นะคะแล้วก็852เน้นที่852ค่ะแนวทางเลข3ตัวค่ะของล็อคอุดรเนาะ ต่อที่ของชอชัยชาญค่ะชอชัยชาญข่าวแต่ต่อเด่นเทือนค่ะจับคู่บ่ถึง จับคู่บ่ฮอดเนาะสำหรับแนวทาง ของชอชัยชาญตามต่อค่ะเด่นยังเดินดีเนาะยังถือว่ามาให้อยู่ยังไม่หลุด สำหรับต่องวดค่ะให้เด่นที่9กับ5ค่ะ2ตัวให้ที่95 94 53 54เน้นที่95กับ53ค่ะเบิ้ลที่99กับ55ค่ะ เลข3ตัวให้ที่952 553แล้วก็594เน้นที่553ค่ะแนวทางเลข3ตัวของชอชัยชาญเนาะ ต่อที่ของอเพชรค่ะอเพชรเข้าตัวเด่นนะคะเอาตัวเด่นให้กันสำหรับเด่นที่6จับคู่ก็เกือบมาเนาะค่ะเน้นให้ที่63มาออก64เนาะ จับคู่ไปพอถึงสำหรับแนวทางของอเพชร แนวทางต่องวดค่ะสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างวันนี้ให้เด่นที่2ค่ะ วันนี้เด่น2รอง9เนาะ เลข2ตัวให้ที่95 96 27 26สำหรับตัวเน้นเน้นที่95กับ26ค่ะ แนวทางเลข2ตัวกับตัวเน้นเนาะ เลขเบิ้ลให้ที่99กับ22ค่ะ3ตัวให้ที่927 926แล้วก็996ค่ะเน้นที่926เนาะ แนวทางเลข3ตัวค่ะ ต่อที่ของเจปากแดง เจปากแดงเจปากแดงหลุดนะคะเนาะ เจ๊ปากแดงไม่ผ่าน ให้ 74 ออก 64 แนวทางต่องวดค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง งวดนี้ของเจ๊ปากแดงให้เด่นที่ 7 กับ 2 สองตัวให้ที่ 75 76 25 26 เน้นที่ 75 กับ 25 ค่ะ เลขเบิ้ลให้ที่ 55 77 กับ 22 ค่ะ เลขสามตัวให้ที่ 752 225 แล้วก็ 726 ค่ะ แนวทางของเจ๊ปากแดง ต่อที่ของล็อกเทียนค่ะ <coughs> ล็อกเทียนก็หลุดเนาะ ล็อกเทียนไม่ผ่าน ตามต่อวันศุกร์ค่ะ มื้อนี้ 2 ทุ่มครึ่งกับลาวพัฒนา สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างของล็อกเทียนให้เด่นที่ 2 ค่ะ รองที่ 7 สองตัวให้ที่ 72 74 25 26 เน้นที่ 72 กับ 25 ค่ะ เบิ้ลที่ 55 กับ 22 จ้ะ สามตัวให้ที่ 725 271 แล้วก็ 726 เน้นที่ 725 ค่ะ แนวทางของล็อกเทียนเนาะ มาต่อที่ของล็อกหนองบัวค่ะ ล็อกหนองบัว ล็อกหนองบัวก็หลุดเนาะค่ะ สำหรับแนวทางไม่เข้า ไปต่อวันศุกร์ค่ะมื้อนี้ ลาวพัฒนาสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างของล็อกหนองบัว งวดนี้ให้เด่นที่ 5 รองที่ 8 ค่ะ สองตัวให้ที่ 52 53 81 82 เน้นที่ 52 กับ 82 ค่ะ เบิ้ลที่ 55 กับ 88 สามตัวให้ที่ 582 881 แล้วก็ 853 เน้นที่ 582 ค่ะ แนวทางเลขสามตัวเนาะค่ะ ของล็อกหนองบัว ชอบก็จัดเนาะ ถ้ายังบ่พร้อมก็ผ่านสะก่อนเนาะ เบิ่งแนวทางดีๆ ไปนำกัน เอาไว้ลุ้นกันเนาะ แนวทางต่อค่ะ ของเจ๊ปากแดงเนาะ เอาแต่ของเจ๊ตาพารวย เจ๊ตาพารวยบ่เข้าเนาะค่ะ หลุด ต้องขออภัย FC แฟนคลับ งวดที่แล้วเข้า 90 เนาะค่ะ เข้าแล้วงวดนี้หลุดค่ะ เลขเด่นบ่มาเนาะ เด่นไม่มาจับคู่ก็เลยไม่ผ่าน ของเจ๊ตา สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง งวดนี้ให้เด่นที่ 5 กับ 2 ค่ะ เด่นทั้งสองตัวอีกเนาะ สองตัวให้ที่ 53 52 21 20 เน้นที่ 52 กับ 20 ค่ะ เบิ้ลที่ 55 ค่ะ เลขสามตัวให้ที่ 520 521 แล้วก็ 553 สำหรับตัวเน้นเน้นที่ 520 ค่ะ แนวทางเลขสามตัวเนาะ ต่อที่ของตาบรรทัดค่ะ ตาบรรทัดก็หลุดค่ะ หลุด แนวทางต่องวดค่ะ เด่นที่ 5 ค่ะ รองที่ 1 สองตัวให้ที่ 51 13 52 12 สำหรับตัวเน้นๆ ที่ 52 กับ 12 ค่ะ เบิ้ลที่ 55 กับ 11 สามตัวให้ที่ 512 152 ไอ้ 513 เนาะ แล้วก็ 152 แล้วก็ 112 เน้นที่ 152 ค่ะ แนวทางของตาบรรทัดค่ะ แคปหน้าจอนะจ๊ะ มาต่อที่ของ อ.น้อยค่ะ หลังจากที่เข้ามาสองงวดติดเนาะ สองงวดติด 30 งวดแรก แล้วก็เบิ้ล 55 เมื่อคืนวันพุธนี่หลุดเนาะค่ะ แนวทางบ่ได้ต่องวดเนาะ หลุด ขออภัย FC สำหรับคนที่กำลังจะตาม ไปต่อคือเก่าค่ะ สำหรับแนวทางของ อ.น้อยนำโชคงวดนี้ ให้เด่นที่ 2 กับ 5 สองตัวให้ที่ 25 26 58 59 เน้นที่ 25 กับ 58 ค่ะ เบิ้ลที่ 22 กับ 55 เนาะ เลขสามตัวก็ให้ที่ 258 526 แล้วก็ 259 เน้นที่ 258 ค่ะ แนวทางเลขสามตัวของ อ.น้อยนำโชค ในค่ำคืนนี้ซั่น เช้านี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงๆ ปังๆ รับทรัพย์กับลาวพัฒนามื้อแลงนี้เนาะ 2 ทุ่มครึ่ง สำหรับพี่ๆ FC ที่เข้ามาติดตามก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็เซียนๆ ทุกๆ ท่านที่ให้แนวทางมากราบขอบคุณขอบคุณหลายๆ เนาะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ